ครับผมสวัสดีครับกับนาย ออนทัวร์ครับมื้อนี้ผมมาซื้อเนื้อครับมาพอถึงไทยเอาไปเพิ่นพร้อมเลยลูกเด้อ <coughs> มื้อนี้มาซื้อเนื้อพอถึงครับ บ่ได้ถึงเลขดอก แต่ว่าขึ้นอยากก็ซื้อ เอาเยี่ยมว่าเฮาไปกิน เลยค่ะเอาเสือเนาะเสือเนาะ
เสือก็ได้
เสือกับ เนื้อ ไปย่างติดมันหมดหรือยังไง มาพี่น้องพาลงไปเบิ้งไปลงลงไปก่อนเลยลูก ไปลงไปเลยลงไปไทยนั่น
เออ ต่ำเฮา อะไรนะทุกคน
มาเลย มาถึงแล้วมาถึงแล้วมาเอามาเบิ้งเนื้อเอามาเบิ้ง
หัวมิวแหละนะ
หอมเยอะหอมเยอะ สวัสดีครับพ่อ
ครับลูก
พอดีเลยทันพอดีเลยแบบนี้แหละ งามงามเลย ใส่ละเสืออยู่เลยพ่อ มีเสือนั่นเป็นงัวเหรอจี นะอ่า ว่าเต้นดึงดึงดึงอยู่มึงไงเนี่ยเต้นเนาะ เยอะ สวยงาม เฮ้ยมีแหละนะฝากพี่พี่น้องบัดนี้ ไม่ได้ค้างเอาอยู่พืชอยู่ นี่แหละ นี่ครับ นี่หมอนี่ครับมาหอดเสียงหน้าพอถึงต้องได้ยังสิครับ ขอโทษขออภัยนะคนบ่กินดิบ
เสียมันลูก
อืมแล้ว
กินเลยเอาเย็น
เอาซะเล็ก แค่นี้โลนึงไม่พอเอา สองลูกมั้ง
จุจุ
ลูกพอ
คนเสือ
เอาเสือว่าอะไรก็ได้พอ อืมมาทำอะไร เอาโลนึงนะครับ ครับ
อืมเป็นเสือไม่ให้เลย
ครับ
ว่าเนื้อสัตว์ร้อย เดียวนี้
ไปว่า ว่า บาท อันนี้พ่อพ่ออะไรวะ พ่อไปชู
อืมว่าไงลูก
เอาไปนี่ได้ครับ
ให้ถุงเลย ลูกสาวก็ยาวๆนะ โอเค
เอ๊ะ
บอกวันเอาปลาคิวคนอีก จะจะไปป่าปลาคิวคนอีก ไป กลับพี่น้องอู้แสบครับผม
ครับผมครับผมไปลูกไป
ครับผมพ่อ ขอบคุณอะไรครับผม ไป เดี๋ยว ถามจูอยู่บ้านครับ เลขาเป็นคนซอยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย
เอา
เดี๋ยวมึงเสียวเสียหรือเสียวยังย่าง
ก็เอาอันนี้ย่างหรือว่าเสือเสือย่าง
เอาเสียย่าง
เสือได้ย่าง
เอาเสือย่างวะ
เออเสียเออเสีย
เสียวะ
<laughs> เสียกันเสีย
อันนี้ก็ย่างคือกัน เสือย่างเสือย่าง
อืม อืม
ย่างเลย
เออไว้กินอันนั้นไว้จุ
เสือวะ
เออไอ้ตัดออกไปย่างได้ป่ะเนี่ยนี่ เออนั่นแหละเอาไว้กินดิบเห็นไหมเอออันนั้นไปย่างเอออันนั้นไปย่าง
อันนี้เลยอันนี้ก็ย่างวะ
เดี๋ยวแต่ย่าง
จุอะไรแล้วนี่
เดี๋ยวแต่ จูก็แซ่บ มันพี่น้องเสือ
เสือเสือ
ฮะงัวเขาเรียกงัวแหละแต่ว่าห้องเสียคือบ้านนอกเขาเอิ้นมะพร้าวเนาะ
เสือ เสือย่างย่างเบาๆไม่ต้อง
ฮะ
ย่างสุกครับ
เรียกมะพร้าว
มันจะยาก
เออมะพร้าวเออ
ถ้าทางกรุงเทพมันก็เสือร้องไห้
เสียร้องไห้เออทำไมเขาเรียกเสียร้องไห้พี่
อืม
ทำไมเขาเรียกเสียร้องไห้
น่าดู
มันเคี้ยวไม่ได้ไงเขาเลยร้องไห้
แซ่บเนี่ย
เหมือน
จุกก็แซ่บดิเนี่ย
ครับจุเลยครับเดี๋ยวจุ อืมรู้เนื้องามเนี่ยมักเนื้อเพิ่นได้เสียนี่งามคักนี่เนี่ย โอ้ เหล็กว่าถือกินให้เราครับพี่น้อง แก่เข้าอ่ะนะฮะ
ฮะ บอกให้เขาไป เขาบ่กินหรอก
โอ้แต่ว่าเลียปากเลยเขามากินเราเลียปากเลยแหลบเลย
เขาบ่กินเขาบ่กิน
อืมว่ามันตัวเอียงกว่าที่แล่นขามทางไหมเลียปากแลบแลบแลบ
มันก็ไม่บอก
อืม
ปาดพี่ทางกัน
ฮะ ไปไปทางไหนมึงเห็นนะกลับมานั่งทั้งพี่วะ <laughs> เดี๋ยวมึงจะกินง่ายบ่นี่อิด
เอออันนี้ก็ปาดยากพอเนี่ย
มีไหมมีไหม เดี๋ยวปรุงแก้วเพิ่นเบิ่งได้นี่บ่ทันปรุงฮอดแก้วอยู่เว้ย
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งมา
โอ้ย่างบ่นี่
เอ็ดอันนี้ก็เจ้าย่างก่อน นี่ละ
<coughs> ผู้นึงทานกันเบิดล่ะ ปาดเพียใส่
นี่วะ
เออนั่นแหละ นี่เขาตำราเนยดีขี้มาใส่
เออมันคือเป็นแบบนี้วะ เอาใส่ไว้ได้วะ
โอ้ยมันก็เป็นเสีย
อุ้ยบ่กลัวเว้ยนี่
จนขี้น้ำหัวจะนะ
มันจะตีน้ำมันได้พอดีกันเขาขวอื่นพอดี
พ่ออยู่บ่พ่อเลยวะ
พอพอพอ
พ่อที่เป็นเป็นสีวะฮะ
นี่นี่น้ำพ่นนี่ อันนี้เพียแท้
ต้องต้องให้สุกก่อนนี่
บ่ สุกแล้ว ขออนุญาตเด้อผู้ใดบ่กินดิบ
เนี่ย บ่ได้กินน้ำวัวแล้ว
<laughs> เออใส่เบิดอัน
ยังเฮ็ดไม่ก็ได้
อืม
ที่แท้
ครับ
คืออันนี้เลย
โอ้ยเขาขายไหมเราอิด โอ้ย <laughs> มั่วเย่มึงไง
เอา บ่ต้องใส่เบิดดอกจำนั่นล่ะ
เออ ที่มึงนะ
โอ้มันจะ
บ่ได้เอาไอ้พริกใส่วะนี่
พริกใส่อยู่
มันคือเป็นแบบนี้คือจังบ่มีพริกนี่นะ
เอาซิมึงก่อน
มันก็มีแต่
มันบ่เป็นเพีย
โอ้ยเอาซิมึงก่อนนะได้ค่ะ
มีแต่พริก
เป็นอย่างอื่น
เออคือจังบ่มี
หัวเถอะไปเฮ้ย
ลองซิแม่ มันเป็นเด้งดึงก็จังไอ้
โอ้ยบ่มีพริกเลย โอ้ยมันก็ซ้ำนี่แหละพริกไปใส่อะไรว่าแสบท้อง
เอาวิ่งมาก่อนอย่างนี้วะ
นี่ครับ เป็นไง
ใส่น้อย
เอาอีกวะ
ใส่ขว
พอแล้วพอแล้ว
แน่เออสู้มา
พอก็พอ
นี่
ขวแล้ว
บานไม้ครับยายบานไม้ครับเมื่อนี้
คั่ว
อืม มาซอด
ว่า
ย่างก่อนนะ
เพราะขว
ไฟไฟ
บ่
เอาสีย่างนี่ไหม สีย่างหรือสีขวาเอาอะไรแซ่บกัน
กูก็ด่าเลย
ไหน
ด่าก็ได้ไป
แมงวันคนดอย
ควรจิ้มก่อนเนาะ
เอาน้ำใส่
บ่ควรสุกๆเลยแล้วมันจะง่าย
อันไหน
ควรจะ
บอก
กดแล้วนี่
คนละบอก
กดแล้ว
มาย่างเสือโอ้ ว่าวัวผิดวะ คือรัดแห้งเดี๋ยวว่าย่างเสือ ปวดบางทีได้ไหมผม
เปิดแล้ว
ซูซี่ไหม นี่คือเอาแน่นี่คือเอาแน่ นี่ว่าแต่เกี่ยวใช่ไหมเกี่ยว
เอาไปเอา ก็ม้วนม้วนแล้ว
เอาคนม้วน
หิวข้าว
มันใจเย็นแล้วก็
ถือดีๆเอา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 
เขาขึ้นไร
เอาใส่ เอาผู้ไทยเขาก็ไม่เยอะหรอก
เขาเขา
โอ้ตลกอยู่
ไล่เลย
แจกบะอิด
เราก็ยังยำหมากใช่ไหม
เขาเขาก็ได้
ห่อใส่ถุงมาวันนี้จิ
ไม่กินไรก็ได้
จากบ้านอยู่หน้าอยู่ถูก
ถ้าจะกินแล้วตอนกินห้าบาทกับพ่อเขา
เออ กินหลายๆกินห้าบาทห้าบาทสิบบาท
ตั้งผุนกินห้าบาทอีก
เอาเลยครับเดี๋ยวจุน้ำแร่กูน้ำน้ำอีกใหญ่อยู่นี่มึงเขี่ยวหมากแต่มึงบ่แต่กูเขี่ยวแล้วไหม พี่ตับดีตัวมึงครับ
ไม่เห็นเด้ออยู่ทางคุณ
กล้องกล้องกล้อง
มันบังอัน
กล้องกับแพทย์มากเลยกล้องไป
พูดเรื่องกินน้ำลายแล้วเสร็จดิ
มันบัง เออ
มันหนาวอีนี่พี่นี่
มันเหมือน
มึงได้เป็นนี่ครับแมน
เหมือนเป็นวุ้นเลยนะ
แมน ไอ้บ่กล้อง อืม ผักสลัดมัดเดียวเลยกิน สอบสามมื้อ
โอ้ยลองกินย่างแบบ
แห้งๆว่าเพื่อน
ลองกินย่างแบบยั่วๆเอาแบบมีเลี่ยมแลมีเลี่ยมแล
อืม เราคือข้าวเริ่มหยาบ
อืม เอาแบบพอลำลีลำไรสิไหม
ว่าหรอวะ
อืม
พอรำคาญไหม
เนี่ยเจอเสือพญาทึ่งเข้าไปครับ ยำมาแต่สามโอ้ยำมาแต่บ้านไม้จนว่าบ้านพ้น
มันหยาบบ่
สาว
ก่อน เนี่ย ไม่ต้องพันกันด้วย
อย่างหัวต้องฝุ่นลงอีกถ้าผีมันใหม่แล้วเออ
นี่มาอีก
บ่มีหยาบบ่
โอ้ยช่วยเลย
อ่ามันเพื่อ
มา
อย่างหัวมันลงเลยเอออย่างหัวมัน
เอาไปออกมาจะได้กินมาเนาะเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
พอ
แต่กูรู้สึกว่ายังใหญ่อยู่
ไอ้ ผู้หนึ่งเมาอยู่ผู้หนึ่งก็ตาย
อืม
ไม่เห็นกันไม่เห็นกันในวันนี้
เห็นแล้ว ตับพี่ไม่กินบ่ พี่ไม่กินตับกินไตเลย
แน่ล้วน
นี่อันนี้ขอบกระดงนี่เพื่อนเอาให้เพื่อนเอาขอบ
เปิดไปจังใดก็ได้
ๆใช่
นี่ขอบกระดง
อ๋อ
โอ้
การแทนะ
อันบ่
มันเป็นนี่อย่าง
อืม
นั่นแหละครับขอบกระดงครับ
มันเทียนะมันเทียนะ
มันมันนั่นคืออย่างหยิบ
อันนี้เสือเสือ
อ๋อ
เนื้อเสือ
กินไปเศร้าอ่อนพาคิวเล่าไหม
มือเป็นของผู้ปาด
ผักยูอีหลีนี่
พาคิ้วเซ็ตมือเพิ่น
บ่แม่นเขาไปเซ็ตมือนี่นี่เซ็ตมือเพราะว่าเลือดมันถึงมือ
นั่นแหละกูว่ามันไปเศร้าพาคิ้วเอาเนาะ
เลือดถึงมือ
อืมเพื่อติดมือได้เส้นมอ
อืม
เอา
อืม
ว่า
ซอยถอซอยถอ
นี่เด้เพิ่นว่าดูว่าไปเศร้าพาคิ้วเพิ่นนะมันไปเศร้าเอาผ้าเซ็ตมือเพิ่นมาเนาะ
เออ
โอ้ยสุขอ
โอ้
อยากกินแล้วล่ะผู้หิวข้าวก็หิวละ
เอาพอละเอา เอาหยิบ
อะไรนะ
เดี๋ยวจะเรียก
อะไรนะ
ยุ้มมาซะเนี่ย
ครับเอียงไว้เลย
อืมกินขอบฟุตบาทมา
จะบอกว่า
ไอ้
เออ
โดนขามึงด้วยอีกร้อน
เออใหญ่
ร้อนด้วยนั่น
มาทำแซวขึ้นมาเลย
จำเจียวถาปะ
อันนี้อีหยังคะคุณครู
เจียวที่ขัวที่ซุก
แล้ววัน
เจียวปลาแดกบ่จ้ากันก็คิดอยู่ว่าอีหยังซั่นดอก
เออเจียวบะซุก เงื่อนประแดงเนี่ย
วันจีหน่อยให้เห็นธุรกิจก็ได้ดีกว่า
เอออยู่ เอาปลาหอมมันเป็นยังไง
ยายไก่ปิดร้านแล้ว
ได้กินอะไรกินเดียว
ว่าเอาแต่หอมอย่างเดียวเนาะอื่นว่าไม่แห้งเนาะ
บอกเอายัง
อาจจะเป็นแก่ข้าว
เอายอดฟักกระเรา แก่ข้าวเหรอ
บ่ พวกผักบุ้งตั้งผีมีอยู่แต่ผักอย่างอื่นน่ะ
นี่ อ้อมมีแทบไปเลย
บ่
มันมันบ่
กี่น้ำเอง
อ่ะมึงไปทางนู้น
พี่มานั่งพี่พี่
นี่มากเลย
ไม่ต้องพูดหรอ
เออ
เพ่มานั่งเลย
ไปทางนู้น มึงต้องมาให้กู
อหย่างเนาะมาทางนี้เฮียซื้อหอนในยี่สามบาทเอาซีมึงโท
ชิมกัน
ไฟไหว
เดี๋ยวถ่ายผีเดี๋ยวมาถ่าย
อู้นี่แหละ
อยากกินสดสด
ตัวตลก
อืมเอา
เอา
โอ้ย
เอาว่า เอายังเอา
บ่เอายำยาก
บ่เอาหาได้ตีนมา
เอาเนี่ยบ่เอา
ตาบอวะ
บ่
เอาค่ะ
เบิ่งซีตาในผุนแนมแล้วแนมอีกอยู่ <laughs> นั่นสองตัวข้างกลางอะแนมแล้วแนมอีกอยู่ต้องเน้นเบิ่งแนมหนานี่นั่นนะ <laughs> ตาละห้อยนะ
พวกอะไรเวลามือเห็นกันรถ
<laughs> เมื่อไหรจะให้กินสิว่าล่ะ
ไม่เอา
ดาวแปลว
เออ ส่วนมัน
แต่เราก็มีลูกอีกเลย
ทุกคนไปไหนอ่ะ
ไปนอนแล้วมั้ง
นอนเหรอ
นอน
ตาโคตรแป๋วเลย
เข้าห้องไปละ
ใช่ปะ เอาเสือไว้ให้ย่างเสือเนาะเพราะว่ามัน
อืมมันก็ยัง
ถ้ามีฟองนมมันโอ้สดๆแบบนี้ได้โอเคเลยพี่
แม่เนาะคือบ่มี
โบมี
เป็นตัวผู้บ่
แมนมีแต่ไข่หำมัน
อืม เราเสียไหม
เนี่ยไม่ทันแล้วกูอยากว่ามาไข่หำ
เอาแบบหั่นมากินน้ำแน่
นี่
แบบสูง
นี่น้ำปลากุ้งเลย ปลากุ้งขวนี่มัน
อ่ะคุยเจียวปลาแดก
แบบหั่นว่าซั่น ชิมเบิ่งซื่อ
ปลาตัวเนี่ยหวดรูมยาอะไรแบบ
เพราะป่าเคยป่าไม่เคยกินไอ้ แดงขนาดนี้จะเจอไอ้นี่จะแหลกไอ้นี่
อู้กินแบบกู เคยเห็นดาราบ่ ผู้ใดก็เป็นโรคมะเร็งในหัวใจไหม
เคยเคยเนาะ ออม
บ่นั่นแหละ ไปคิดอย่างเมื่อไหม
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
ดารา ชื่อว่าอย่างก็ครู
อ๋อม
ออมเอาเข้าไป
ออมบ่ อืม
เอาคนที่สวยๆน่ะ
อืม
ผู้ชาย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไป
ใช่
อ๋อล่อๆนั่นบ่ค่ะแสดงหนังดาราช่องเจ็ดนะ
นั่นล่ะอืม
เอาแกคือเป็น